สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า แอคชั่นถัดไปของเขานะคะ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะมีแบบแชทแบบคอลแบบแรนดอมนะคะ ใครสนใจโปรแชทนะคะ ทักทางไลน์ได้เลย ส่วนใครนะคะที่อยากสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สามารถสมัครแล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เสน่ห์เฉพาะตัวดูเซ็กซี่นะคะ ดูเป็นคนคิดมาก เป็นคนขี้กังวลใจนะคะ เหมือนกัน เป็นคนขี้กังวลใจพอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนที่สื่อสารเก่ง คุยเก่งในระดับหนึ่ง เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความพยายาม มีความขยัน เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในเรื่องของงาน แต่ในเรื่องของความรักอีกเรื่องนึงนะ น่าจะเป็นคนที่ อาจจะที่ผ่านมาค่ะ อาจจะยังไม่ได้คบกับใครแบบจริงจัง มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุยคุยดูดูกันไป เป็นแค่คนคุยนะคะ หรือเขาเป็นคนที่เวลาจะให้สถานะใครเนี่ย มันต้องพัฒนาจากคนคุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขามั่นใจนะคะ เขาถึงจะ ยอม มีสถานะอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่กลัวการผูกมัดพอสมควร แล้วชีวิตเนี่ยโฟกัสในเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะ พลังงานของคุณค่ะ คุณเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวนะ แต่เป็นคนดุ เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมา คุณเดินถอยจากความสัมพันธ์ หรือกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่าง คุณหาจุดมุ่งหมายใหม่ๆนะคะ คุณเป็นคนชอบอ่านหนังสือเนาะ ถ้าไม่ชอบอ่านก็ชอบเขียนค่ะ คุณเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ชีวิตเนี่ยมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง หรือบางคนกำลังจะออกจากงานเพื่อหางานใหม่ บางคนกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คุณเป็นคนตัดสินใจเด็ดขาด บางมุมดูมีความดุนะคะ แต่เวลาบางมุมเป็นความสนุกสนาน เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเนี่ย คุณก็เป็นได้นะ มีหลายอารมณ์อยู่ในคนคนเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เยียวยาตัวเองเก่งมาก หรือเยียวยาผู้อื่นเก่งนะ เรามาดูว่า take action ถัดไปของเขาจะทำอย่างไร เขาจะเป็นอย่างไร ทำงาน เทคแอคชั่นถัดไปของเขาคือทำงาน ทำงานแล้วก็ทำงานค่ะ จริงๆเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีพร้อมสมบูรณ์แบบนะ เขาอยากจะมีเงินเยอะๆเพื่อให้เหมาะสมกับคุณเพื่อที่จะ สร้างอนาคตกับคุณนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่รักคุณแม่มากนะคะ กลัวคุณมีปัญหากับครอบครัวที่ผ่านมาเขาน่าจะรู้ว่าเคยทำคุณเสียใจ มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรมันจะต้องเหมาะสมและคู่ควรกับคุณ การจะกลับเข้ามาในชีวิตหรือจะทำอะไรให้คุณเห็นเนี่ยมันจะต้องเหมาะสมและคู่ควร แล้วยังไงต่อ เขาจะกลับมาแน่นอนหรือเขาจะพยายามอีกครั้งนะคะ ทีเนี้ยถ้าเขากลับมาเนี่ยเขาจะไม่ให้คุณหายไปไหนเลย เขาจะล็อกคุณไว้เลยนะคะ เพราะมันเป็นการแบบ การกลับมาที่เขาผ่านการคิดผ่านการไต่ตรองนะคะ แล้วเขาก็มีเงินมีทองมากพอสมควรละ เหมือนกับไปสร้างอนาคตนะคะ ไปเก็บเงินเก็บทองมา แล้วเขารู้สึกแล้วเขารู้แล้วว่าการมีคุณอยู่เคียงข้างมันดีหรือไม่ดี หรืออยากมีคุณอยู่เคียงข้างที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าเขายังไม่สมบูรณ์แบบเลยอาจจะทำให้คุณเสียใจด้วยความที่เขาอาจจะยังไม่ดีพร้อมนะคะ รอบนี้เรารู้สึกว่าเขาเติบโตมากขึ้น เขาประสบความสำเร็จมากขึ้น เขาจะล็อกคุณไม่ให้ไปไหนเลย เขากลับมาแน่นอนนะคะ เขาจะพยายามทำอะไรบ้าง สิ่งที่เราเห็นนะ จริงๆเขาเฝ้ามองดูคุณห่างๆมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เครียดนะคะ เครียดมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าเขาจะต้องกลับมาพยายามใหม่ และทำให้คุณเห็นว่าคุณมีคุณค่า และเขาคิดถึงคุณเสมอนะคะ แล้วก็เขาจะสู้ไม่ทำอะไรที่มันแบบว่าลับลมคมใน ไม่ทำอะไรที่คุณรู้สึกทำที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ชัดเจนอีกแล้ว เขาจะทำให้ชัดเจนขึ้นจากที่เราเห็นนะคะ ประมาณนี้ เทคแอคชั่นถัดไปของเขาคือเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือถ้าใครไม่ได้ห่างหายไปไหนแปลว่าเขากำลังจะพยายามทำให้ดีขึ้น และการที่ทำให้ดีขึ้นครั้งนี้คุณจะไม่สามารถหลุดรอดไปจากเขาได้เลยนะคะ เขาจะจริงจังกับคุณมากขึ้นนั่นเอง ดูข้อความที่เขาจะบอกคุณหน่อย เขาอยากถามคุณว่าคุณอยากให้เขาอยู่ด้วยไหมนะคะ เขาอยากให้คุณเชื่อใจเขา เขาแอบชอบคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็พอแล้วล่ะเขาอยู่ที่คุณแล้วนะคะ เขาอยากจูบคุณด้วยแสดงว่าคุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆเลยนะคะ เขาเองเนี่ยแค่กำลังคิดว่าคุณอยากให้เขาอยู่ด้วยไหม คือตอนนี้มันเกิดความกลัวเนาะ คนเคยทำผิดอะค่ะ มันก็จะมีความกลัวส่วนตัวอยู่แล้วล่ะ พอเกิดความกลัวก็จะรู้สึกว่าแล้วคุณจะเชื่อใจเขาไหม คุณจะเชื่อไหมว่าเขาแอบชอบคุณจริงๆนะคะ คุณจะเชื่อไหมว่าเขาพร้อมที่จะหยุดที่คุณแล้วนะ แล้วเขามีความรู้สึกกับคุณมากมายขนาดนี้ คุณจะเชื่อเขาไหม คือตอนนี้เริ่มร้อนตัวกระวนกระวายแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ทำผิดมาเยอะนะคะ เรามาดูธาตุหรือราศีของเขาหรือว่าของคุณกัน เดี๋ยวนะ ธาตุหรือราศีของเขาหรือว่าของคุณ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีมังกร ราศีตุลนะคะ ราศีกรกฎ แล้วก็ ราศีเมษค่ะ ประมาณนี้นะ ส่วนใครอยากได้การ์ดข้อความนะคะ มี52ใบนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ52ใบ400บาท ทักได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูบทสวดมนต์กันหน่อยเนาะ เผื่อจะเสริมความรักนะคะ เสริมความปัง ความเฮงให้คุณนะคะ ควรสวดบทไหนดี ควรสวดนะคะ บทสวดหัวใจพญายูงทองนะคะ หลวงปู่มั่นนะคะ คุณแคปไปได้เลยนะคะ หรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในเน็ตก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย